ไปแบบนี้ฮะ
พร้อมนะจ๊ะพร้อมนะจ๊ะ ปลื้มจังเลยที่เรานี่เอ่ยมีคนสนใจแต่ไม่ไหวก็ว่าก็ว่าเราใจจริงเนาะแต่เราเป็นแม่น้อยมาปอดไอ้ซอยไปกันก็เลยโอกาสสิดอกก็ค่อยเข้าใจโอ้ยได้ตัวเอง
แม่ห้ามจังเฮาที่ได้ต้องสงสาร
เอาที่มาจะแต่แจอย่าแต่เราจริงว่าจริงอย่าแต่เรามาเห็นกันถูกคนเองต้องเป็นแม่ห้างอย่าพี่เราจริงว่าจังเราไม่ได้มาฟังตั้งคำรำพัน
แม่ห้างจังคอยที่ได้ไปไว้ได้บ้าง
เวทีโอนาที่ไอมาตอนนั้นแม่นั้นมันละกี่เปอร์เซ็นต์แล้วน้องแม่ห้างนั้นก็ได้เป็นสองนิ้วเป็นไอบ่สิวกันตาน้อยที่ไอมาตาจอยเลยทำไว้ติ่งต่างยานไอตกไม่ห้างให้ตกข้างมางามตามและคำเอ่ยประวัตินักเคยเคยพวกเคยพา จริงใจต้องการแข่งขันดีหรอก บอกหนออย่าองค์รักอย่าทำตรงนั้นเปิดเผยไปเลยเนื้อจะดิ้นแก้วมาบอกกันอันขาดประสบการณ์เอาการที่สอนน้ำตาตำรา
ที่บอกขั้นตอนวิธีการออนจากมา
อยากลองอย่าลุกอย่ารอขอเป็นคู่ขอกับต้องมีรักเพราะว่าตรอ สวัสดีว่าหักว่าเฮียเราเล่นเลียวกันตากันมาแม่พ่อคน
มาเล่นบักสูนขี้
โอ้นาอันแม่ห้างนั่งนั่นละพานโลกมาเดินเด้อคนที่เราเป็นสดมาและมีคนเดียวเดี๋ยวนี้ยังไม่ว่างการเดินทางเมื่อพอเพชรมาลังกระโดดดอกอันได้จ้าได้จ้าได้จ้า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 
ไปเลยค่ะเอ้ย ชนแก้วค่ะชนแก้วค่ะ ภาษาเรายังไปยานแต่ว่าอีหยังตกใส่หรอก
ท่านจะพืช
มันจะพืชเหรอ
ร่างกายแข็งแรงกินไปเลยใบไม้น่ะ
กลัวมันโป่งในไส้อะ
แล้วต้นหยาก็ยังกินดอกกินไปเลย
ภาษาเรายังไปยาน
ค่ะ
น้องแม่เนาะ
ให้หน้าเวทีเราดีกว่าวันนี้มีแต่วัยรุ่นขอเสียงวัยรุ่นหน่อย
อันนี้รุ่นไหนครับเนี่ยรุ่นไหนครับเนี่ย
น่าจะรุ่นแรกๆนะ
รุ่นแรกๆ
พร้อมกันนะคะ คันเดจอเดจออะจอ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 
รุ่นแรกได้มาเอวดีเลย
อย่าเป่าเองไหลอีกหาขั้นคนได้แม่เอ้ย อยากลองจะลุ้นอย่ารอขอเป็นคู่สักขอกับต้องมีรักเพราะว่าโตน้องพี่โตคนเดียวตอนนี้ว่าห้างบ้านเนี่ยเรามาเล่นบักเลียวกันตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักซูนขี้กัน โอ้นาอันแม่ห้างนั่งนั่นแล้วพานโลก
มาเดินแล้วคนนี้เราเป็นโสดมาและตีของเดียวเลยเดียวมีทั้งดังเลย มาขอกับแฟนมาดังกระรูปรออันเด็กอ๋อเด็กอ๋อเด็กอ๋อ เด็กอ๋อเด็กอ๋อเด็กอ๋อ อ๋อ
โอ้ มันเจ้าหัวไฟช็อต
รอบนี้เขาได้ญาตหยุดให้ พี่กอยใจเรายกสักนิดนึงนะ
ขออนุญาตนะคะขอโทษขออภัยใครที่ไม่ดื่มหน้าเวทีนะคะ
เออ
ถ้าใครไม่ดื่มเอามาให้กระใจดื่มก็ได้
อ่า
ขอโทษเด้อปูเด้ออาซิว่ามวนเนาะมื้อนี้เนาะบ่เป็นหยังดอกเจ้ายาปาปิ้งเออ
เออ
เออ
ถ้าผู้เพิ่น
คุณ พี่ครับ คุณพี่หน้าเวที อันฟู่มุ่นหมดเราบอกเอาฟู่มุ่นมาจากวัดได้เพียง อ้าว
อ่า
เอออย่าแต่งกินหลายถั่วเพิ่นเอายังกินกินรถ
หน้าเวทีก็เสิร์ฟดีใช่ปะ
อ๋อไปขอพรน้ำปู
อ๋อนะปูหนีเหล่าปูตัวนี้เพราะเขาจะถือเองบ่พี่
เราปูเต็เนี่ย
เหล่าปูได้ดิ
นี่ล่ะมื้อแรกนี่ล่ะ285ขั้นเดจอจักตังไปนะเพิ่นอ้าวบอแค่และสั่นแล้วมาถึงที่เราบัด เอาแนวกลับไปหา เอาตรงนี้เราทุกเรื่องอื่นมันทาเรียนอยู่ ถ้ารอบสองไม่เห็นไฟใจไม่ต้องแปลกใจนะคะ
โอ้ย ขอบคุณค่ะ
พอ เดี๋ยวช่วงนี้ครับผมส่งต่อให้กับ รถแห่ทีมโรดหน่วยที่3กันแล้วกันครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ๆรถแห่ทีมมาริโอมหาสารคามหน่วยที่2ครับ ช่วงนี้อยู่กับพวกเรารถแห่ทีมมาริโอมหาสารคามหน่วยที่3นำมาส่งมอบความสุขครับ
อันนี้หน่วยหนึ่งนะครับ
จากมวลหนึ่งยุคกลางภาคอีสาน
อันนี้หน่วยหนึ่งนะครับ อันนี้หน่วยหนึ่ง
มหาเป็นตำนานความยิ่งใหญ่
อันนี้หน่วยสองอันนั้นหน่วยสาม
สารคือแก่นสารบอกเป็นใน ถามความใสของคนดี
อันนั้นหน่วยห้าครับหน่วยห้า
พุทธมณฑลอีสานโบราณทราบ
อันนั้นหน่วยห้า
ถิ่นฐานอารยธรรมนำศักดิ์ศรี ผ้าไหมล้ำเลอค่าราคาดี สารคามมหานครนี้คือสมญา เมืองพุทธมณฑลอีสาน ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอค่าตักกศิลานคร นี่คือที่กำเนิดเกิดตั้งของพวกเราทีมงาน รถแห่ทีมมาริโอมหาสารคามหน่วยที่3ช่วงโอกาสต่อจากนี้ไปก็ขอจุงมือสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่าน พบและสัมผัสกับผลงานการแสดงได้ณโอกาสนี้ เชิญครับท่าน รวมส่งมอบความสุขช่วงแรกกับสุดยอดทีมงานอาจารย์นักดนตรีซิกพีแบนด์มหาสารคามนำพาส่งมอบความสุขมิตรรักแฟนเพลงแฟนรถแห่ครับ